สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาเดินทางบนถนนลอยฟ้านะครับ วันนี้ ถนนที่ผ่าน ภูเขา ผ่านหุบเหว นะครับ ทิวทัศน์สวยงามนะครับ จากอำเภอเขาค้อนะครับ ไปอำเภอหล่มสัก ไปตามทางหลวงหมายเลข12นะครับ ช่วงเขาค้อ ไปอำเภอหล่มสักนะครับ ก็มีระยะทาง 20 กว่ากิโลเมตรนะครับ ที่อยู่บนเขานะครับ ก็เดินทางลงมาจากอำเภอเขาค้อเลยนะครับ ออกจากอำเภอเขาค้อเลยนะครับ ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ บนภูเขาที่สูงชันนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ถ้ามองไปนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าจอดรถ ลงมองดูก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้ว อำเภอเขาค้อนะครับ ตรงนี้ก็ออกจากอำเภอเขาค้อนะครับ มุ่งหน้าไป อำเภอหล่มสักนะครับ ตามทางหลวงหมายเลข12นะครับ สำหรับทางหลวงหมายเลข12ก็เป็นทางหลวงสาย แม่สอดนะครับ จากแม่สอดถึงมุกดาหารนะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินสายรองประธาน เส้นทางคมนาคมที่สำคัญเชื่อมระหว่างภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย สายเริ่มต้นที่สะพานมิตรภาพไทยพม่านะครับ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และสิ้นสุดที่อำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาถึงตรงนี้ก็อยู่บริเวณอำเภอเขาค้อนะครับ บนเขาค้อนะครับ บนทางที่อยู่สูง นะครับ ทางลอยฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับ ผ่านภูเขานะครับ ไปที่ อำเภอหล่มสักนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปชมวิวนะครับ ชมวิวถนนเส้นนี้นะครับ ทางหลวงหมายเลข2ทางหลวงหมายเลข12นะครับ ทางหลวงหมายเลข12ไปตลอดแนวเลยนะครับ ไม่ตัดไม่ต่อเลยนะครับ จาก เขาค้อไปถึง เขตอำเภอหล่มสักเลยนะครับ ไปถึงแยกไฟแดงอำเภอหล่มสักเลยนะครับ แต่อยู่บนภูเขานะครับ จาก เขาค้อไปหล่มสักก็จะเป็นภูเขานะครับ ผ่านภูเขานะครับ มุ่งหน้าไปสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับ หลายที่นะครับ ไปอำเภอหล่มสักนะครับ บริเวณ สถานที่ท่องเที่ยว นะครับ เริ่มแรกก็อยู่ด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ วัดผาซ่อนแก้วที่สวยงามนะครับ ถ้า ใครมาเที่ยวก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยววัดผาซ่อนแก้วนะครับ ไปดูศิลปะ งดงามสวยงามนะครับ และทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับ วัดผาซ่อนแก้วก็เป็นที่เที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอเขาค้อโดดเด่นไปด้วย องค์พระพุทธ5องค์นะครับ ที่ตั้งเด่นอยู่ ริมผา ถ้ามาในฤดูฝนที่นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงามมากนะครับ ส่วนมาหน้าหนาวนะครับ ก็มี ตอนเช้าก็จะมีหมอกหนาสวยงามนะครับ มาวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นตลาดนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมา มา ซื้อของนะครับ สินค้าเมืองหนาวต่างๆนะครับ และที่สำคัญก็เป็นจุดชมวิวด้วยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ มองเห็นภูเขาสูงนะครับ บริเวณนี้ คนนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมา เช็คอินนะครับ มาถ่ายภาพนะครับ บริเวณนี้นะครับ มีภูเขาที่สูงชันมากนะครับ ด้านซ้ายมือ แล้วก็ซื้อของฝากนะครับ มีสินค้าพวก ผลไม้เมืองหนาวต่างๆ พวกสตรอเบอรี่ต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็เดินทางต่อไปนะครับ เดินทางต่อไปมุ่งหน้าไป อำเภอหล่มสักนะครับ ที่เที่ยวเขาค้อก็จะมี อย่างเช่นทุ่งกังหันลมเขาค้ออย่างนี้นะครับ ก็จะมี ทุ่งกังหันลมไปชมกังหันลมนะครับ และก็ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้คนก็นิยมไป ภูทับเบิกนะครับ ภูทับเบิกก็ผ่านเส้นนี้นะครับ ลงไปที่ มุ่งหน้าไปนะครับ ถ้าลงมาจากเขาค้อก็ไปเส้นนี้แหละครับ ไปภูทับเบิกนะครับ ลงไปอีกนะครับ แล้วก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายไปขึ้นภูเขาต่อนะครับ ที่ภูทับเบิกนะครับ ภูทับเบิกก็เป็นทั้งจุดชมวิวและทะเลหมอกที่พัก นะครับ ถ้ามาช่วงฤดูหนาวก็จะเห็นทะเลหมอกเต็มตาม แบบ 360 องศาเลยนะครับ รอบทิศทางสวยงามมากนะครับ แต่ทางขึ้นก็ สวยงามเหมือนกันนะครับ ทางขึ้นทางลงนะครับ ใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ที่ภูทับเบิกนะครับ เหมือนอยู่กับท่ามกลางสายหมอกที่พัดความเย็นมาปะทะใบหน้าตลอดเวลานะครับ ข้างบนก็มีที่พักร้านอาหารไว้บริการสามารถ นำเต็นท์ขึ้นมากางได้นะครับ ภูทับเบิกนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ใน บริเวณเขาค้อบริเวณเพชรบูรณ์นะครับ ถ้ามาเที่ยวก็ ต่อกันยาวไปที่ เขาค้อ ไปที่ภูทับเบิกนะครับ แล้วก็จะมีอุทยานแห่งชาติเขาค้อนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาค้อ ก็เป็นที่สวยงามนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาค้อเป็นสีสันของทุ่งหญ้า ซึ่งแต่ละฤดูหญ้าก็จะมีสีแตกต่างกันไป ทำให้ที่เที่ยว ได้ทั้งปีนะครับ นอกจากจะชมวิวได้แล้วก็ยัง มีที่เที่ยวเขาค้อ ให้ตามรอยประวัติศาสตร์อีกด้วยนะครับ ตามรอยประวัติศาสตร์ ในสมรภูมินะครับ และก็จะมีน้ำตกสีดิดนะครับ น้ำตกสีดิดเป็นน้ำตกขนาดใหญ่มากนะครับ มีชั้นเดียว ก็ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำเพราะค่อนข้างลึก แต่ก่อนถึงตัวน้ำตกตรงบริเวณลานจอดรถก็จะมีธารน้ำไหล ไม่ลึกนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถนั่งหย่อนขาเอาเท้าจุ่มน้ำเย็นๆเล่นได้สบายๆนะครับ น้ำตกสีดิดนะครับ เราก็เดินทางชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยนะครับ ชมภูเขาชมเส้นทางที่สวยงาม ผ่านภูเขาต่างๆนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็น ถนนที่ นักบิดนะครับ พวกบิ๊กไบค์ต่างๆเขาชอบนักนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่ มีโค้ง มีถนนที่สวยงาม มีภูเขานะครับ ต่างๆมากมายนะครับ ดังที่เห็นนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าผานะครับ เป็นภูเขา มีหน้าผาสูงนะครับ สูงชันนะครับ ด้านซ้ายมือสูงมากเลยนะครับ ก็จะมี จุดชมวิวต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ จุดจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง จำหน่ายสินค้าเมืองหนาวต่างๆนะครับ ก็สามารถแวะชมหรือแวะถ่ายภาพ เป็นบางจุดได้นะครับ จะมีจุดที่ถ่ายภาพด้วยนะครับ จุดที่ชมวิวก็มีนะครับ ก็เชิญไปเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ก็จะมีอนุสรณ์สถาน ผู้เสียสละเขาค้อพวกนี้นะครับ ที่เที่ยวเขาค้อบนยอดเขาสูง บรรยากาศดีนะครับ มีลมพัดเย็นตลอดเวลา และยังเป็น ที่ให้ความรู้เชิงประวัติศาสตร์ของชาติไทย เหมาะมากนะครับที่จะพา ครอบครัวนะครับ มาเที่ยวมาชม ได้ความรู้เรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ด้วยนะครับ ก็มาเที่ยวกันนะครับ เขาค้อนะครับ มาถึงเขาค้อมีที่เที่ยวมากมายนะครับ บอกว่าเที่ยว 2-3 วันไม่หมดนะครับ แล้วก็จะมีจุดชมวิวเขาค้อนะครับ ที่เราขับรถอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวต่างๆนะครับ ถ้ามาหน้าฝนนะครับ ช่วงฝนตกเสร็จใหม่ๆนะครับ ฝน ตกใหม่ๆนะครับ เราก็จะเห็นหมอกเห็น ภูเขาที่สวยงามมากนะครับ แต่ถ้ามาหน้าหนาวก็จะเห็นหมอกนะครับ หมอก บรรยากาศก็ดี อากาศก็ดีนะครับ ก็จะมีสวนสัตว์เปิดเขาค้อด้วยนะครับ ที่อำเภอเขาค้อเป็นที่เที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ เป็นสถานีวิจัย การเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาค้อ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บรรยากาศก็ดีนะครับ เหมือนได้มาเที่ยวทัศนศึกษา ในสวนสัตว์นะครับ มีสัตว์หลายอย่างนะครับ อย่างเช่น พวกกระทิง พวกกวาง กระจง พวกเม่น พวกนกนานาชนิดนะครับ พวกจามจุรี พวกนี้นะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันนะครับ สำหรับสวนสัตว์เปิดเขาค้อนะครับ และก็อีกแห่งนะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็เป็น พระตำหนักเขาค้อ พระตำหนักเขาค้อก็ตั้งอยู่จุดสูงสุดของเขาค้อ รายล้อมไปด้วยดอกไม้สีสันสวยงามนะครับเพราะว่าจัดสวนได้สวยงามนะครับมี ไม้ นานาพันธุ์นะครับไม้เมืองหนาวต่างๆสวยงามมากนะครับ มีที่พักบริการและสามารถกางเต็นท์นะครับกางเต็นท์ได้อีกด้วย บริเวณพระตำหนักเขาค้อจะมีจุดชมวิวที่ชื่อว่า เขาย่านะครับที่มองให้เห็นวิวได้สวยงามแบบ360 องศานะครับ ก็จะมีที่เที่ยวอ่างเก็บน้ำ รัตนัยนะครับแถวนั้นนะครับ จะมีหมอกลอยอยู่เหนือน้ำนะนับว่าเป็นที่เที่ยว เขาค้อที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศเขาค้อนะครับ ก็จะมีอยู่บนภูเขาสูงก็จะมีลานหินปุ่มนะครับ ลานหินปุ่มเป็นที่เที่ยวเพชรบูรณ์นะครับที่อยู่ห่างจากที่ทำการ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าประมาณ4 กิโลเมตร อยู่ริมหน้าผาลักษณะเป็นลานหิน ซึ่งมีหินผุดขึ้นมาเป็นปุ่มเป็นปม ขนาดไล่เลี่ยกันเกิดจากการสึกกร่อนตามธรรมชาติของหิน นักท่องเที่ยวจะขึ้นไปชมวิวด้านบนเพราะอากาศ สดชื่นเย็นสบายมากนะครับลานหินปุ่มนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ขอแนะนำนะครับที่ควรไม่พลาดก็คือพิพิธภัณฑ์อาวุธเขาค้อนะครับหรือว่าฐานอิทธิ ก็สำหรับใครที่ชอบเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ต้องแวะมานะครับ พิพิธภัณฑ์อาวุธเขาค้อนะครับหรือว่าฐานอิทธิ ที่เที่ยวเขาค้อแห่งนี้เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการรบนะครับจะเห็นเครื่องมือ และยุทโธปกรณ์ที่เคยใช้สามารถถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เป็นวาระสำคัญและเก็บวิวสวยๆที่ถ่ายจากมุมสูงได้อีกด้วยนะครับ เราก็เดินทางลงมาในเขตพื้นที่ของอำเภอหล่มสักแล้วนะครับ ก็จะเห็นบริเวณ ที่จำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับเป็นชุมชน เขตของอำเภอหล่มสักนะครับ จะมีซุ้มต่างๆจำหน่ายสินค้าอย่างเช่นมะขามหวานนะครับจะเป็นมะขามหวานเป็นส่วนใหญ่ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับที่อยู่ใน เขตพื้นที่นะครับ เป็นมะขามหวานนะครับเป็นจุดจำหน่ายมะขามหวานเป็นจุด ซื้อของฝากนะครับสำหรับ คนที่เดินทาง ไปท่องเที่ยวลงจากเขามานะครับ ก็มุ่งหน้าไปจังหวัดขอนแก่นนะครับถ้าไปด้านซ้ายก็ไปชมวิวทิวทัศน์นะครับไปภูทับเบิก นะครับ ไป ภูเรือนะครับ ไปจังหวัดเลยนะครับ ไปด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาก็จะไปเพชรบูรณ์ไปโน่นนะครับ ไปลพบุรีต่อไปนะครับ ข้างหน้าก็เป็นขอนแก่น ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ